ขอเจริญพรมายังญาติโยม ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ วันนี้อาตมาก็จะให้โยมได้ฟัง เรื่องนะอานิสงส์ของการ ถึงสรณะ การรักษาศีลห้านะที่ เมื่อเขา ถึงสรณคม แล้วก็สมาทานศีลห้า กับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเนี่ย ถูกโจรฆ่าตายโยม พอโจรฆ่าตายด้วยจิตที่ผ่องใสระลึกถึงศีลที่ตัวเองได้สมาทานกับพระผู้มีพระภาคเจ้า จิตเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยและก็ในศีลที่ตัวเองรักษาสมาทาน ก็ชักปฏิสนธิ ในสวรรค์โยมเรื่องนี้ก็กล่าวเอาไว้ใน วิมานวัตถุนะ ชัตตะ มานกะวิมานโยม อานิสงส์การรักษาศีลห้านะ เรื่องพิสดารจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังนะ อัฏฐกถาชัตตมานวกะวิมาน ชัตตมานวกะวิมานมีคาถาว่า โย วะทะตัง ปะวะโร มนุเชสุเป็นต้น ชัตตมานวกะวิมานเกิดขึ้นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันกรุงสาวัตถี สมัยนั้นมีมานพพราหมณ์ชื่อชัตตะเป็นบุตรที่ได้มาโดยยากของพราหมณ์คนหนึ่ง ในเสตัพพยนครโอ้เรียกว่า คล้ายๆกับ บวงสรวง อ้อนวอน ขอแล้วขอเล่านะ จากเทพเจ้า หรือจากอะไรก็แล้วแต่เถอะคนที่อยากจะมีลูกนะ แต่งงานมานานหลายปีไม่มีลูกเนี่ยหา ทาง ทุกวิถีทางโยมที่ จะได้ลูกนะ ทีนี้ก็ลูกคนนี้ก็ถือว่าเป็นลูกที่ได้มาโดยยากโยมนะ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความโชคดีของพราหมณ์คนนี้ ที่คิดว่าจะไม่มีลูกกับเขาแล้วโยม ก็มีลูกกับเขาจนได้เนาะก็ตั้งชื่อ ลูกชายว่า ชัตตะโยม มานพนั้นเจริญวัยแล้วบิดาส่งไป อุกกัฏฐนคร เรียนมนต์และ ฐานะ วิชาทั้งหลาย อาจจะเป็นฐานวิชานะ เรียนมนต์และฐาน วิชาทั้งหลาย ในสำนักของพราหมณ์ชื่อโปกขรสาติ โปกขรสาตินี้ก็เป็นพราหมณ์ที่มีชื่อเสียงในยุคสมัยพุทธกาลนะ มีลูกศิษย์ ไปเรียนเยอะมากโยมนะเป็นพราหมณ์ชั้นสูงนะ ไม่นานนักก็สำเร็จการศึกษาในศิลปะของพราหมณ์ เกี่ยวกับความรู้ในพระเวทในศาสนาพราหมณ์ทั้งหมดโยม ถ้าเป็น ในพุทธศาสนาเราก็ คล้ายๆกับว่าจบพระไตรปิฎกทั้ง3ปิฎก ว่างั้นเถอะนะ อันนี้พวกพราหมณ์เขาก็ไปเรียนศิลปะ เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์มานพก็เรียนจบโยม เพราะเป็นคนมีปัญญาและไม่เกียจคร้าน จึงจบไวโยมเขากล่าวกับอาจารย์ว่ากระผมศึกษาศิลปะ ในสำนักของท่านอาจารย์แล้ว กระผมจะให้ทักษิณาค่าบูชาครู แก่ท่านอาจารย์อย่างไร อาจารย์กล่าวว่าธรรมดาทักษิณาค่าครู ธรรมดา ทักษิณาค่าบูชาครูต้องพอเหมาะแก่ทรัพย์สมบัติ ของอันเตวาสิก เธอจงนำกหาปณะมา1,000คือว่าลูกศิษย์ถ้าพอมีเงินหน่อยก็ให้เยอะนะ ถ้าลูกศิษย์ยากจน ก็ให้พอประมาณเหมาะสมแก่ฐานะของตัวเองโยมแต่ว่าความรู้ ได้เท่ากันนะ ความรู้ได้เท่ากัน แต่ค่าครูนี้อันนี้เขาก็ดีนะโยมนะค่าบูชาครูเนี่ย แต่ว่าบ้านเราเมืองเราเวลาเรียน ใน สถาบันการศึกษาต่างๆนี่ จะมั่งมีร่ำรวยค่าเทอมเท่ากันหมดเลยโยม <laughs> ค่าเทอมเท่ากันหมดนะ ไม่ได้เรียกว่ายากดีมีจนโยม แต่ว่าพราหมณ์ปกรสาตินี่ก็ดีนะ ถ้าลูกศิษย์คนไหนที่มาเรียน เกิดมาร่ำรวยหน่อยก็ ค่าบูชาครูก็ประมาณ1,100นะ แต่ถ้าพราหมณ์คนไหนยากจนเนี่ย ตระกูล ไม่ค่อยมั่งมีไม่ค่อยร่ำรวยก็อาจจะไม่ถึง1,100อันนี้ก็ดีเหมือนกันโยม ชตมานพกราบอาจารย์กลับ ไปเสตัพยนคร ไหว้มารดาบิดา บิดามารดาก็ชื่นชมยินดีกระทำปฏิสันถานต้อนรับ เขาบอกความนั้นแก่บิดา กล่าวว่าโปรดให้ของที่ควร จะให้แก่ฉันเถิด ฉันจักให้ค่าบูชาครูในวันนี้แหละแล้วจะกลับมาอ๋อแสดงว่า ยังไม่ได้ให้ค่าบูชาครูนะโยม ไปเรียน จบแล้วก็ถามพราหมณ์ว่า ค่าบูชาครูเนี่ยอาจารย์จะเอายังไง โปรกรสติก็บอกว่าค่าบูชาครูเนี่ย1,100นะ ฉัตตะมานพก็กลับมาที่บ้านพ่อบ้านแม่ นะว่าอาจารย์เขาให้เสียค่าครูเนี่ย 1,000 บาทนะ ทีนี้มารดาบิดาก็กล่าวว่าลูกวันนี้ค่ำแล้วพรุ่งนี้ค่อยไป แล้วนำกหาปณะทั้งหลายออกมาผูกเป็นห่อแล้ววางไว้ เขาคงจะ คือจะกลับ ไปหาพราหมณ์เพื่อเอาเงิน 1,000 บาทนี้ ไปมอบให้กับพราหมณ์เพื่อเป็นค่าบูชาครู แต่ว่าพ่อแม่ก็บอกว่ามันค่ำแล้วมืดแล้วอย่าเพิ่งไปเลยมันอันตราย รอไปพรุ่งนี้อะไรอย่างเนี้ย พวกโจรรู้เรื่องนั้นแอบอยู่ในป่าชัดแห่งหนึ่งในทางที่ฉัตตมานพจะไป โดยคิดว่าจักฆ่ามานพแล้วชิงเอากหาปณะทั้งหลายเสีย ในพวก มิจฉาชีพ ประพฤติ ทุจริต มิจฉาอาชีวะมันก็คอยแต่จะทำชั่วทำบาปทำกรรมโยมเนาะ ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปโยมไม่รู้ว่านรกสวรรค์เป็นยังไงนะ คอยแต่จะหา จ้องปล้นลักเอาทรัพย์ของเขาเนี่ย คนชั่วคนเลวมันก็มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะโยม นรกมันก็จึง มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์โยม <laughs> ตราบใดที่ ความโลภความโกรธความหลงยังมีอยู่ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ต้องมีอยู่ตลอดไปนะ เอาไว้รองรับพวกนี้โยมพวกที่ทำบาปทำกรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมนิยามนะโยมนะ เป็นเรื่องธรรมนิยามเป็นกฎตายตัว ที่จะอยู่คู่กันไปตลอด ชั่วฟ้าดินสลายอย่างนั้นเถอะ ทีนี้เวลาใกล้รุ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จออกจาก มหากรุณาสมาบัติ ทรงตรวจดูโลกอยู่ ทรงเห็นว่าฉัตตมานพจะดำรงอยู่ในสรณรศีล เขาจักถูกพวกโจรฆ่าตายไปบังเกิดในเทวโลก มาจากเทวโลกกับวิมานและบริษัทที่ประชุมกันในที่นั้นจะตรัสรู้ธรรม วันนี้พระองค์ทรง เสด็จเข้ามหากรุณาสมาบัติในช่วงใกล้ๆอรุณจะขึ้นวันใหม่ทุกๆวันนะโยม เป็นพุทธกิจของพระพุทธเจ้านะ เรียกว่าพุทธัตถจริยานะจริยาของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ จะต้องแผ่ข่ายพยานตรวจดูสรรพสัตว์ทั้งหลายว่าพรุ่งนี้ควรจะไปโปรดใคร ควรจะไปอนุเคราะห์ใคร แม้วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะพระองค์ทรงเข้ามหากรุณาสมาบัติตรวจดูสัตว์โลก ก็เห็นฉัตตะมานพนี่แหละ นะเขาจะถูกโจรฆ่าตาย ทีนี้เมื่อถูกโจรฆ่าตายเนี่ย ถ้าเราไม่ไปช่วยเขาไม่ไปอนุเคราะห์เขา เขาก็อาจจะไปสู่หน้าที่ไม่ดีนะ พระพุทธองค์ก็ ทรงอาศัยความอนุเคราะห์ความกรุณาเนี่ยจะไปโปรด ฉัตตมานพก่อนที่จะถูกโจรฆ่า จึงเสด็จไปก่อนประทับนั่งณโคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ในทางเดินของมานพ มานพถือเอาทรัพย์ ค่าบูชาอาจารย์ไปจากเสตพยนคร มุ่งหน้าไปอุกกัฏฐนครเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งอยู่ในระหว่างจึงเข้าไปเฝ้ายืนอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเธอไปจากไหน ขออภัยเธอจักไปไหน ก็กราบทูลว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ข้าพระองค์จักไปอุกกัฏฐานครเพื่อให้ทักษิณาข้าบูชาครูแก่ โปกขรสาติพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ของข้าพระองค์ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่ามานพ เธอรู้สรณะสามและ ศีลห้าหรือ เมื่อมานพกราบทูลว่าข้าพระองค์ ไม่รู้สรณะสามและศีลห้า เหล่านั้นว่ามีและเป็นเช่นไร อันนี้ก็เป็นธรรมดานะโยมพวก คนในชนชั้นพราหมณ์เนี่ย บางตระกูล ก็ยังไม่ได้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะ อย่างโดยเฉพาะในตระกูลนี้นะ ตระกูลพ่อแม่ของ มานพเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าสรณะสามคืออะไรศีลห้าคืออะไรนะ เขาก็นับถือศาสนาพราหมณ์อยู่ อันนี้พระองค์ก็ทรงเสด็จมาถาม เพื่อต้องการ ให้เขาได้รู้จักแล้วก็ถือเอาเป็นอารมณ์ก่อนที่จะ ไปถูกโจรฆ่าตายโยมบางคนอาจจะมองว่าอ้าวพระพุทธองค์ทรงรู้นี่ ว่าโจรจะมาฆ่ามานพเนี่ยทำไมไม่บอกให้มานพหนีไป อะไรอย่างนี้นะ อันนี้เป็นเรื่องอจินไตยโยมเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดในวิสัยของพระพุทธเจ้า และเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมของ ฉัตตมานพด้วยนะซึ่ง ยังไงก็หลีกหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะ ถึงแม้ว่าเขาจะตายเพราะการถูกฆ่า แต่เขาก็ได้ไปเกิดในสวรรค์เหมือนกับทำลายภาชนะดินถือเอาภาชนะทองคำโยมนะอันนี้โยมอย่าไปคิดว่าเอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าไม่บอกล่ะว่ามีโจรอยู่ข้างหน้า อันนี้ พวกเราไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะ อย่าไปคิดมากในเรื่องเหล่านี้แล้วก็เป็นวิสัยของพระพุทธองค์ที่ทรงรู้ทรงเห็นอดีต ปัจจุบันอนาคตโดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น พระญาณของพระองค์ได้นะพระองค์มาโปรด ที่มานี่มาโปรดโดยตรงนะโยมเนี่ยมาโปรดมานพโดยตรงเพื่อให้มานพนั้น มีศรัทธาเลื่อมใสและก็ได้เกิดในสุคติโลกสวรรค์ซึ่งถือว่าเป็นภูมิที่เลิศกว่ามนุษย์หลายร้อยเท่าหลายพันเท่าว่างั้นเถอะ เหมือนกับ ทุบหม้อดินแล้วถือเอาหม้อทองคำนะ เพราะว่าร่างกายของมนุษย์ก็เปรียบเสมือนกับภาชนะดิน ร่างกายของเทวดาสมบัติอันเป็นทิพย์ของเทวดาก็เหมือนกับ หม้อทองคำหรือภาชนะทองคำโยมเรียกว่า เทียบกันไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ พระองค์ทรงประกาศพระอานิสงส์ของการถึงสรณะ และการสมาทานศีลห้า ว่า เป็นเช่นนี้ คือแสดงอานิสงส์การว่าพระรัตนตรัยคืออะไรศีลห้าคืออะไรอานิสงส์อย่างไรอย่างนี้แหละ เหมือนที่โยมได้ฟังมาตั้งแต่ตอนต้นๆนะ อานิสงส์การรักษาศีลห้าได้นี่เป็นอย่างไร แล้วตรัสว่ามานพเธอจงเรียนวิธีถึงสรณะก่อน คล้ายๆกล่าวพุทธังสรณังคัจฉามิอะไรอย่างนี้ มานพทูลขอว่าสาธุข้าพระองค์จักเรียน ขอพระองค์โปรดตรัสบอกเถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อ ทรงแสดงวิธีถึงสรณะโดยประพันธ์คาถา โดยประพันธ์เป็นคาถา สมควรแก่อัธยาศัยของมนุษย์นั้น ได้ตรัสคาถาสามคาถาว่า บรรดาผู้กล่าวสอนอยู่ ศาสดาผู้ใด เป็นผู้ประเสริฐในมนุษย์ เป็นสักยมุนี เป็นภควาผู้ทำกิจเสร็จแล้ว ถึงฝั่งพรั่งพร้อมด้วยพระ และวิริยะ เธอจงเข้าถึงผู้นั้น ผู้เป็นสุคต เป็นสรณะ เธอจงเข้าถึงพระธรรม ที่สำรอกราคะ ไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศก เป็นอสังขตธรรม ไม่ปฏิกูลไพเราะ ซื่อตรง จำแนกไว้ดีนี้เป็นสรณะ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวทานที่ถวายในท่านเหล่าใดว่ามีผลมาก ท่านเหล่านั้นคืออริยบุคคลสี่คู่ 8เป็นบุคคล8ผู้แสดงธรรม เธอจงเข้าถึงพระสงฆ์นี้เป็นสรณะ นี้ข้อความ ก็คือ ให้ ถึงสรณะสาม ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะโยมตรงนี้อรรถกถาท่านขยายยาวมากนะ อาตมาจะไม่อ่านนะให้โยมถือเอาเนื้อเรื่องเป็น เค้าโครงโดยย่อโดยสรุปเอาก็แล้วกันนะ ว่ามานพก็ได้ถึงสรณะสามแล้ว ทีนี้เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสวิธีถึงสรณะพร้อมด้วยทรงชี้คุณของสรณะ ด้วยคาถาสาม คาถาอย่างนี้แล้ว มานพ เมื่อจะประกาศ วิธีถึงสรณะ ตั้งอยู่ในหทัยของตน โดยมุขคือ ระลึกถึงคุณของสรณะนั้นๆจึงน้อมรับคาถานั้นๆโดยในเป็นต้นว่าโยวะทตังปะวะโร ในลำดับแห่งคาถานั้น พระผู้มีพระภาค เจ้าทรงประกาศสิกขาบทห้า ทั้งโดยปฐม ทั้งโดยพระนิสงส์ ได้ตรัสวิธีสมาทาน สิกขาบทเหล่านั้น แก่มานพ ผู้น้อมรับอย่างนี้แล้ว มานพนั้นทบทวนแม้วิธีสมาทานนั้นด้วยดี มีใจเลื่อมใส กราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์จักไปละ แล้วระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยเดินไปตามทางนั้นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระพุทธดำริว่า กุศลเพียงเท่านี้ของมานพนี้พอที่จะให้เกิดในเทวโลก แล้วได้เสด็จไป พระวิหารเชตวันอย่างเดิม โยมเนาะเนี่ยอานิสงส์การสมาทานศีลห้า ตั้งเจตนาที่จะไม่ก้าวล่วงไม่ละเมิดในความชั่ว ทั้งห้าข้อนะ มานพนี้ก็ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยแล้วก็ศีลที่ตัวเองสมาทาน กุศลเพียงเท่านี้โยมสามารถดึง ให้ขึ้นปฏิสนธิ ในเทวโลกได้อันนี้พระองค์ก็ทรง เล็งเห็นแล้วนะว่าโปรดมานพเพียงเท่านี้ก็พอสมควรแก่ อินทรีย์บารมีของเขาพระองค์ก็ได้ทรงเสด็จกลับพระวิหาร เมื่อมานพมีจิตเลื่อมใสตั้งอยู่ในสรณะทั้งหลายด้วยความเป็นผู้มีจิตตุบาทคือความคิดเกิดขึ้นเป็นไปว่า ข้าพเจ้าถึงสรณะ ข้าพเจ้าเข้าถึงสรณะดังนี้โดยกำหนดคุณ พระรัตนตรัยและตั้งอยู่ในศีลทั้งหลาย ด้วยอธิษฐานศีลห้า ตามในที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้นั่นแล กำลังเดินระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยตามในนั้นนั่นแล พวกโจรก็กรูกันมาที่หนทาง มานพไม่ใส่ใจพวกโจรเหล่านั้นเดินระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอย่างเดียว โจรคนหนึ่งยืนซ่อนในระหว่างพุ่มไม้เอาลูกธนูอาบยาพิษ แทงอย่างฉับพลันทำให้เขาสิ้นชีวิต แล้วยึดห่อกหาปณะหลีกไปพร้อมกับพวกสหายของตน นี่ไอ้คนคอยจะทำกรรมชั่วมันก็ คอยแต่จะทำกรรมชั่วนะโยมนะ มหา ปล้นเอาทรัพย์ของเขาซึ่งเขาหามาด้วยความยากลำบากเนี่ยพวกนี้เป็นพวกที่ เห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบสังคม นะเป็น เรียกว่าอะไรดีเกิดมาเพื่อ มาล้างผลาญตัวเองนะ เกิดมาเพื่อ มา ขุดหลุมฝังตัวเอง <laughs> มาสร้างทางไปสู่นรกให้กับตัวเองนะไม่ต้องเกิดมาที่ยังจะดีกว่านะไอ้พวกเหล่านี้นะ พวกโจรพวก ลักปล้นจี้ทั้งหลายเนี่ยทำให้ โลกเขา เดือดร้อนวุ่นวายนะ ฝ่ายมานพทำกาละแล้วไปบังเกิดในวิมานทอง30 โยชน์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเหมือนนอนหลับแล้วตื่นขึ้น มีนางอัปสร1,000แวดล้อม มีอัตภาพ ประดับด้วยเครื่องประดับมี ภาระ60เล่มเกวียน รัศมีของวิมานนั้นแผ่ไป กว่าแผ่ไปกว่า20 โยชน์ โยม รัศมี20 โยชน์โยมคิดดูเองเถอะนะ พระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ยรัศมีไกลไหมโยม <laughs> หรือว่าหลอดไฟที่มี กำลังวัตต์เยอะๆเนี่ย หลอดไฟนั้นก็สว่างมากนะ เหมือนกับเทวดาที่มี บารมีมีรัศมีมีบารมีมากทำบุญไว้มากรัศมีก็แผ่ไปไกลโยม ครั้งนั้นพวกมนุษย์ชาวเสตัพยนครเห็นมานพทำกาละแล้วจึงไปเสตัพยนคร บอกแก่บิดามารดาของมานพนั้น พวกชาวบ้านอุกัฏฐะก็ไปอุกัฏฐนครบอกแก่ โปคระสาติพราหมณ์ ไปบอกอาจารย์ของมานพ บิดามารดาของมานพนั้นพวกญาติและมิตร และโปคระสาติพราหมณ์พร้อมด้วยบริวาร มีน้ำตาไหลอาบหน้าร้องไห้ไปณที่นั้น ส่วนมากชาวเสตัพยะ ชาวอุกัฏฐะ และชาวอิจฉานังคระก็ได้ประชุมกัน มาประชุมกันตรง มานพถูกฆ่านะโยมนะ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า มีพระดำริว่าเมื่อเราไปฉัตตมานพเทพบุตร จะมาพบเรา เราจักให้เขาผู้มาแล้ว กล่าวถึงกรรมที่ทำไว้ ให้ทำผลแห่งกรรมให้ประจักษ์ แล้วเราจักแสดงธรรม มหาชนจักตรัสรู้ธรรมด้วยอาการอย่างนี้ ครั้นมีพระดำริแล้ว พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เสด็จเข้าไปยังประเทศนั้น ประทับนั่งเปล่งพระพุทธรังสีมี วรรณะ6ประการ ณ โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ครั้งนั้นแม้ฉัตตมานพเทพบุตร ตรวจดูสมบัติของตน ทบทวนเหตุแห่งสมบัตินั้น เห็นการถึงสรณะและการสมาทานศีล เกิดความประหลาดใจ เกิดความเลื่อมใสมาก ในพระผู้มีพระภาคเจ้า คิดว่าเราจักถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า โยมเวลาหมดลงแล้วนะ <laughs> อาตมาอ่านเพลินขออภัย วันนี้จากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร